ครับนี่ก็จะเป็นก้อนหินนะครับก้อนหิน ก้อนหินอยู่บนภูเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก้อนหินเหมือนกันนะครับ ที่มีต้นไทรนะครับอยู่บนก้อนหิน นี่นะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ฐานนะครับขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นต้นไทร มีต้นไฮนะครับ ตอนนี้ก็ฝนไล่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมาะสำหรับ สถานที่ นะครับผู้ที่รักความสงบนะครับ นี่นะครับ เข้าสมาธิกรรมฐาน นี่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวนี้ ฟ้าก็ร้อง ไล่หลังมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นก้อนหินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อีกก้อนหนึ่งนะครับ ก้อนหินใหญ่ นะครับสวยงามนะครับ สามก้อนแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ฝน กำลังจะลงเม็ด นะครับลงเม็ด เป็นก้อนหินใหญ่ อ๋อเราจะรีบลงไปนะครับเพราะออกฟ้า ร้องไล่ตามตูดมาแล้ว เราก็เดินลงไปตามสายยางนะครับ สายยางที่เรา นะครับต่อน้ำลงมาใช้นะครับ อันนี้ก็จะมีสองเส้นนะครับสองเส้น นี่น้ำรั่ว นะครับมันจะ มันจะรั่วซึมแบบนี้แหละ เหมือนที่เราเห็นนี่แหละ ที่เรามันรั่วนะครับ จะรั่วซึมเหมือนเราเห็น ฟ้าร้องเมื่อน้องสั่ง ภาวะพวังหัวใจมันสิล้น นะครับ ตัวนี้ก็เสียงฟ้า ไล่หลังมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่ไหวหวั่น เดี๋ยวแบกบันไดกลับไปด้วยนะครับ บันไดขึ้น อืม นี่นะครับเราก็แบกบันไดกลับไปด้วย นี่นะครับอันนี้เขาก็จะ ต่อน้ำมานะครับ กินตามไร่ตามสวนนะครับตัวนี้ กินตามไร่ตามสวน ครับตอนนี้เราก็ เดินลงมาใกล้จะถึงทางหลวง แผ่นดินหมายเลขสองสองแปดเจ็ดแล้วนะครับ ฝนยังไม่เห็นมาตกนะครับ มีแต่ฟ้าร้องมาก่อน ฟ้าร้องแล้วก็ลม นี่มองดูก็ไม่ใช่สายโทรเลขโทรลวดนะครับ เป็นสาย น้ำนี่นะครับที่ต่อมาจากบนเขา ตอนนี้เราก็เดิน นะครับ เดินก็มาถึง ทางหลวงนะครับ ชนบท โอ้ไม่ใช่นะครับทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สน สี่ศูนย์ ไม่ใช่สนเนาะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข อันนี้นะครับ หมายเลขสองสองแปดเจ็ด หลัก กิโลเมตรทางหลวงที่ห้าสิบแปด ถึงแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้ฝากกดติดตามช่อง หมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินอีก หนึ่ง สอง อ่าสี่ร้อยเมตรนะครับ ถึงจะถึงบ้าน มองไปทางไหนมีแต่ภูเขานะครับ ล้อมรอบ หน้าแล้งมาน้ำก็เหือดแห้งนะครับ หน้าฝนน้ำก็จะมาเป็นปกติ ลงไลฟ์ก่อนนะครับ ฝนจะตก